สวัสดีนักเรียนป.1 ที่น่ารักทุกคนค่ะ พบกับครูปาในชั่วโมงภาษาไทยนะคะ เมื่อชั่วโมงที่แล้วเราได้เรียนเรื่องสระอุกันไปแล้วนะคะ มาคราวนี้เราจะมาฝึกหัดอ่านสนุกในเรื่องสระอุกันนะคะเด็กๆ เด็กๆอยากอ่านคำที่ประสมสระอุได้คล่องแคล่ว ฝึกอ่านตามครูปานะคะ ประสมสระอุ สระอุ อ่านว่าอุ เขียนไว้ล่างพยัญชนะ เด็กๆคะ รอบที่หนึ่งครูปาจะสะกดก่อน และเด็กๆสะกดตามลูกศรสีแดงนะคะ แล้วรอบที่สองเราอ่านเป็นคำนะคะ ก อุ กุ ค อุ คุ งอ อุ งุ จอ อุ จุ สอ อุ สุ ชอ อุ ชุ ทอ อุ ทุ ถอ อุ ถุ มอ อุ มุ ยอ อุ ยุ อ อุ อุ นอ อุ นุ ปอ อุ ปุ พอ อุ พุ ผอ อุ ผุ เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ รอบที่สองอ่านเป็นคำตามครูปานะคะ กุ คุ งุ จุ สุ ชุ ทุ ถุ มุ ยุ อุ นุ ปุ พุ ผุ เก่งมากๆเลยค่ะเด็กๆ เด็กๆ คะ เรามาฝึกอ่านคำสระอุกันต่อนะคะ อ่านคำที่ประสมสระอุจากภาพนะคะ ภาพแรกเป็นภาพของเด็กช่วงพัฒนาการจนไปถึงวัยชรานั่นเอง ภาพนี้หมายถึงอายุนะคะ อ อา อา ยอ อุ ยุ อ่านว่าอายุ ภาพที่สองค่ะ เป็นภาพของคนกำลังทะลุกำแพงมา คำนี้จึงอ่านว่า ทะลุ ทออะทะ ลออุลุ ทะลุ ภาพต่อไปกันค่ะเด็กๆ จากภาพเด็กๆเห็นเป็นภาพอะไรคะ ภาพของว่าว ว่าวนี้มีชื่อเรียกว่าว่าวจุฬา คำนี้จึงอ่านว่าจุลา จออุจุ ลออาลา อ่านว่าจุลา ภาพต่อไปค่ะ ภาพนี้คือภาพกุฏิ เป็นที่พักอาศัยสำหรับพระสงฆ์นั่นเองค่ะ คำนี้จึงอ่านว่า กุฏิ กออุกุ ตออิติ อ่านว่า กุฏิ เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ แล้วอย่าลืมอ่านคำที่ประสมด้วยสระอุให้คุณครูฟัง แล้วทบทวนบทเรียนกันด้วยนะคะ เจอกันใหม่ชั่วโมงหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย